นี่ โอ้ใส่สวยอยู่ใส่สวย ใส่สวยใส่สวย
เดี๋ยวเบื้องหลักคนแต่มันติดจำบ่วงบ่ได้ยามเช้า
เดี๋ยวให้
บ่มีหรอก
มันต้องเฮ็ด
มาแล้วครับ แต้มใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง
ไปดีอะ
ถือแล้วครับพี่น้อง หลังนี่ถือแล้วครับ ใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง หืม
เราเกี่ยวตั้งเครื่องมันแข็ง หอมก่อน เครื่องหอมก่อน แต่มันหอมกลุ่ม ยังเดี๋ยว สูตรมันเขาก็จะใส่หลาย ห่วยเนื้อให้มันครับ ได้ไหมวะ เรียบร้อย
คนนุ่งหอนๆบรรยากาศหนาวๆพี่น้อง มาเลยครับ กินข้าวน้ำกันครับผม สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสมองสุบอนกันแล้วกันครับ วันนี้กับพอกันอีกคือเก่านะครับผมวันนี้พาพี่พาน้องมา หาใส่บ่วง กองเขายิ่งหนูนะครับวันนี้สองรายการครับวันนี้ พอกันอยู่ไม้ ป่าอ้อยบ้านย่างงามนะครับตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
เดี๋ยวมาอยู่
วันนี้รอลุ้นรอติดตามกันครับว่าสิมาหรือว่ามาครับผมวันนี้มากับพาเลียนครับผม
สวัสดีครับผมพานเลี้ยงครับหากินเลาะทุ่งครับมหาไทยบ่วงหนูนี่กำลังสีไทยครับ
วันนี้กำลังมาหอดไม้ครับ
เดี๋ยวมือแรกยังรุ่นกันครับ
นี่ครับไม้เป็นไม้ปลาอ้อยได้พี่น้อง ไม้ปลาอ้อยครับวันนี้ห้าสิกองเขาน้ำนะครับ ส้นใส่บ่วงกับใส่นะครับผมจะไปกองเขานะครับ จะให้พาเลี้ยนใส่บ่วงนะครับ จะพาเบื้องทางหนูพี่น้อง นี่ทางมันนี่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  นี่มันแล่นอยู่นี่นี่เป็นรองเลยนี่
นี่ทางจริง
นี่นี่นี่พี่น้องนี่ทางหนูครับนี่ เป็นรองเลยนี่แล่นมานี่ นี่เบื้องมันแล่นเลยพี่พี่นี่ เป็นรองไว้นี่ เป็นรองไว้เลยพุ่น ไปใส่ผ้าเลี่ยนใส่บ่วงนะครับเดี๋ยวผมจะไปหยอดเขานะครับ แรงยังคอย มาลุ้นน้ำกันนะครับ ครับวันนี้เขามาสามคนนะครับอันนี้ พาดทางนะครับ บ้านเราอยู่นี่นะครับเราพามานะครับ ไปพายเบิ้งโคยนูพี่น้อง วันนี้กองเขายิงน้ำปลาอ่อยนะครับผ้าเลี่ยนใส่บ่วงอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับ โคยนูพี่น้อง โคยมันผุนหวน ห้อยออกห้อยเขาอยู่ครับ ห้อยแลนเป็นหมดเลยครับนี่ นี่ห้อยทางมันแลนแล้วไง กองเขาอย่างนั้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โกยใหม่ๆเลยครับนี่ คิดว่ามีโตแท้ครับนี่ ห้อยแลนกัดอ่อยจนมือหมดเลยครับพี่น้อง รอลุ้นมันขึ้นนี้ครับ มีทีเด็ดแน่นอนครับผม ครับหลังจากที่เราหยอดเขาแล้วแล้วนะครับ ก็มาใส่บ่วงไว้ พอได้รุ่นย่ำเสานะครับพี่น้อง นะครับผ่านเลี่ยนนะครับใส่บ่วงมาแล้วก็เลยได้มาใส่ซอยนะครับ บ่วงมันหลายนะครับ เป็นไดผ่านเลี่ยนเป็นตารุ่นบ่มันนี่
มานอยู่เพิ่นให้มานอยู่
คิดว่า
อาศัยว่าบ่วงหลาย
ครับคุณ แถวขาวๆแม่นหมดเลยครับพี่น้องคุณ ใส่ย่างมาแต่คุณแล้วครับ อันเตาใส่ฟังทางปลาอ้อยนะครับ อย่างไรกับช่อได้รุ่นอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับบ่วงยาวไปพุ่นเลยครับ เดี๋ยวคอยมาลุ้นน้ำกันนะครับพุ่น ผ่านโทษมาซอยใส่ครับพี่น้อง ผ่านโทษมาซอยใส่ครับ แรงล่อรุ่นมาครับ หนูสิเขากองเขาหรือว่าสิเขาบ่วงครับ มีอยู่สองอย่างนะครับมันนี้พี่น้อง น้องทางหนูพี่น้อง นี่ครับ ทางมันแลนมานี่ นี่ เป็นคลองเลยครับนี่ นี่ครับเอาใส่บ่วงไว้ดีครับ ทางงามแห้งครับนี่ ไม่แลนมาขึ้นเลยครับพี่น้องนี่ แล้วเป็นรองผมเลยครับ ลองกับข้างในเลยครับ
เรียนให้กินเกินหมด
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามบ่วงครับผม ใส่
นั่นนั่น
ขั้นแรกครับ
นั่นดินอยู่นะ นั่นได้ตัวหนึ่ง
อืมเอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ หนูงามอยู่ตัวนี้
งาม
เท้า
ใส่โง่
เท้าหนูเท้ามาเอาอ่ะเว้ย
ได้หลังมัน
อืม
เต็มแรกมาแล้วครับ
แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง
จับเลยมันบ่
ลม ลมลมแห้งครับ
จับจับหางครับเนี่ย โอ้
นี่ครับแต้มแรกแหกมาครับผม ผ่านเลียนเห็นแล้วครับพี่น้อง
กำลังมายามว่าถึงแล้วเสียงห้องที่ได้ยินเสียงมันห้อง
อืมเอาแล้วครับพี่น้อง หลังนี้เอาแล้วครับอู้ อู้ใส่สวยอยู่ใส่สวย ใส่สวยใส่สวย
ปุ๊บอ่ะ
โอ้เบื้องหลักคน
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวรักอยู่นี่
นี่หลัก
จับหางก่อน
เออนี่ เปิดไฟได้บ่นี่
เดี๋ยวไม่ต้องเปิดหรอกไม่รู้ตัวโทษแน่เลยตัวนั้น
นั่นล่ะโทษหน่อยน่ะบ่เปิดไฟได้บ่
อู้ โทษแน่เลยพี่น้อง
จำได้หางก่อนเออ
เออนั่นแหละ
นี่
ทุบหัวเลย ครับ
นั่นแหละเออผ่านเขามา
นี่ เป็นแต้มครับ
ได้หรอ
แต้มครับ
ได้หลักมัน
เห็นปะ
นี่บ่ต้องใส่เอากูไปเลย แล้วมีถุงยางแฝวบ่ เอาออกเลยถ้ามีถุงยางแฝวมันสิจำบ่วงบ่ได้ยามเช้า
ผมมีหรอก
มันต้องเฮ็ด
มาแล้วครับ แต้มใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง
อือ
อือ
ดีอะ
ว่าครับ ใส่งามๆเลยพี่น้อง มามามาแล้วครับมาแล้วครับ ถือแล้วครับพี่น้อง หลังนี่ถือแล้วครับ ใส่สวยครับ ใส่สวยใส่สวยพี่น้อง พาเลียนเห็ดอีกแล้วครับ ใส่สวยเลยครับนี่ เอฟเลยครับ อืมอืม หืม
ถือเลยเนาะ
จับหางมาเลยนั่นแหละ ใส่งามอยู่เคยหน่อยดิ นั่นขั้นบ่วงขั้นบ่วงอยู่เลาะมือ
เห็นอยู่
ใช่ครับผม
ถ่ายแล้ว บอกว่ามันสิโดนมันสิโดนบ่วันบ่ขาดนะว่า
กองเข่าบ่เข่าเลย ท่านเห็นหนูเข่ากองเข่าเลย เด็กๆพุ่นแล้วเนาะ ท่านเห็นกองเข่าเนาะ มีเดี๋ยวมาบ่มี
มา มันปาด
สวยงามเลยครับผม แต้มนี้ ใส่สวยเลยครับ นี่ครับ ใส่สวยเลยครับ จับหางมันโชว์อะไรตัวนี้ครับ ใส่งามๆพี่น้อง เก็บครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือ ของเขาเริ่มทำงานแล้วครับ ใส่งามๆครับ อีกแล้วครับ ของเขาเริ่มทำงานอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง หนูเขาเดือดแห้งครับพี่น้องวันนี้อากาศหนาวแห้งลมก็ลม ลมแห้งก็แห้งครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับของเขาตอนนี้ก็ประมาณเกือบตีสี่แล้วนะครับ หนูเขาขอนสีแจ้งนะครับ หนูบ่วงก็ได้สามแต้มนะครับหนูยิงได้สองแล้วนะครับ รอลุ้นเบิ่งอีกครับว่าสิมานหรือประมาณครับ เอาก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆเนาะครับ อากาศหนาวแห้งครับวันนี้ลมแห้งครับแต่แต่เมื่อคืนแล้วครับ เข้ามาอยู่ เข้ามาอยู่ยาม พาพี่พาน้องมายามบ่วงยามเช้าครับผม ลุ้นกับพาเรียนเลยครับวันนี้ว่าสิมานหรือประมาณครับ ครับตอนนี้เขาก็กู้บ่วงแล้วแล้วครับมือ ผลงานรวมๆครับมือ ขึ้นได้สามแล้วครับ หนูยิงได้สองตัวนะครับ บ่ค่อยมันปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้ขัวอยู่แล้วครับพี่น้อง อากาศมันหนาวแห้งครับลมมันแห้งนู้นบ่ค่อยออกมาได้ครับตั้งมาก็กวนนะครับ ผลงานวันนี้ก็ถือว่าพอได้ขัวได้อ้อมอยู่นะครับ ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้พรานเต่ากับทีมงานนำในกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าต้องขอลาพี่แล้วลงไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ